สวัสดีครับ วันนี้มาดริปกาแฟอยู่ที่จุดที่แม่น้ำโขงสิ้นสุดออกจากประเทศไทยที่บ้านเวินบึกนะครับอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
Made out of real things, like a shoebox of photographs with sepia tone loving. And love is the answer, at least for most of the questions in my heart, like why are we here and where do we go and how come it's so hard? It's not always easy and sometimes life can be deceiving. I'll tell you one thing, it's always better when we're together. It's always better when we're together. Well, we look at them stars and we're together.
นี่คือจุดสิ้นสุดของแม่น้ำโขงนะครับ จากเชียงคาน ผมลัดเลาะริมน้ำโขงมาครับ ผ่านหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารนะครับอำนาจเจริญแล้วก็อุบลราชธานีนะครับ แล้วมาสิ้นสุดที่อำเภอโขงเจียม บ้านเวินบกนะครับ ตรงนี้ก็จะเข้าน้ำโขงก็จะเข้าประเทศลาวแล้วครับ ถือว่าเป็นสิ้นสุดณตรงนี้นะครับ จบทริปการเดินทางผมณตอนนี้เลยนะครับ